วัสดีครับพักนี้เล็กซัสเข้าบ่อยนะครับผม คันนี้ก็มาเช็คเรื่องท่อ ก็เรื่องมาแล้วมาอธิบายกัน คันนี้เป็นเครื่อง 2005 คันนี้ ตรวจสอบดูแล้วอ่ะแคทโดนทะลวงมานะครับผม อันนี้แคท มีซ้ายขวา อันนี้เป็น เครื่อง V นะครับผมแคทมีซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นแคทเดิมๆอ่ะ แคทเนี่ยเขาทะลวงเขาตัดออกไปแล้ว อันหน้าโดนทะลวงทิ้ง ข้างหลังเนี่ยก็แปลงมา เนี่ย ผมบอกว่าพอขึ้นไปเร่งเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีแคทมันน่าจะโล่ง สาเหตุที่มันไม่โล่งอ่ะเร่งแล้วคันเร่งมันหนัก เป็นว่าไอ้ท่อพักลูกเนี่ยมันไม่ได้ไส้ตรง คุณดูสีของท่อพักเนี่ยมันจะต่างกันอย่างเงี้ยไอเสียเนี่ยวิ่งเข้ามาอย่างนี้แล้วออกอย่างนี้ สลับฟันปลาอย่างเงี้ย เลยทำให้ไอเสียเวลาเร่งแล้วมันจุก เวลาขับต่อเนื่องเวลายกแล้วเติมเนี่ยรถมันไปไม่ได้ พอที่ไปดัดแปลงมาตรงนี้ที่จริงเราต้องใช้เป็นไส้ตรง การนี้เขาทำแบบนี้มาเพราะว่าลดเสียงนะครับผม ลดเสียงแล้วให้ต้นเนี่ยมีกำลัง แต่พอใช้ไปพักหนึ่งเนี่ยไอ้กำลังที่เขาอยากได้เนี่ยมันจะไม่ได้ นะครับผมนำให้จุกนะครับผมอันนี้ไอเสียมันจะจุก แล้วก็อันนี้ก็แปลงมาด้วย นะครับผม ก็มาขึ้นงานใหม่กัน ครับผมตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ท่อแคปซูลอัดท่อใบพัด พักกลาง2ลูกทำไว2ข้างซ้ายขวามีท่อ1ตัวเพื่อให้ตัวท่อได้1ข้างนะครับผมแล้วใส่แคส2ลูก ชุดนี้ก็อยู่ที่ 30,000 บาทเงียบเหมือนเดิมนะครับผมอัตราเร่งดีแน่นอนได้ท่อกำลังบิดกลับมารับประกันงานนะครับผม